คลิปนี้นะครับแนะนำการปรับเวลานะครับของนาฬิกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะหรือว่านาฬิกาชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ในการเดินนะครับ ระบบเดินนะครับบางคนจะเรียกว่าสายใยนะครับ หรือว่าบางคนจะเรียกว่าจักรนะครับ ก็นะครับเราจะมาดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ปรับช้าปรับเร็วนะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เดินเร็วนะครับ เครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ เดินช้านะครับ เราดูลูกศรนี่นะครับแหลมๆนะครับ ว่าลูกศรชี้ไปทางไหนนะครับ ปลายแหลมชี้มาทางไหนนะครับ คือหมุนทางนั้นครับ ถ้าเครื่องหมายบวกนะครับ ก็คือให้เดินเร็วขึ้น เดินเร็วขึ้นนะครับ เราหมุนนะครับ ไปตามลูกศรนี้ครับ ก็คือหมุนซ้ายครับ นะครับ ก็คือหมุนซ้ายหมุนทวนเข็มนะครับ แต่ว่าถ้าเรานะครับต้องการให้เดินช้านะครับ เราหมุนตามเข็มนะครับ ตามลูกศรชี้นี่เลยครับ ปรับไปทีละนิดนะครับ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือใช้ไขควงนะครับ ปากแบนนะครับ ใส่เข้าไปในร่องตรงนี้ครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปนะครับ พอเสียบไปปุ๊บนะครับ ในการเดินช้าหรือเดินเร็วนะครับ เราจะปรับนะครับ ปรับโดยการหมุนนะครับ อย่างเช่นผมจะให้มันเดินช้านะครับ ผมก็จะหมุนไปทางขวานะครับ นิดนึงนะครับ หรือว่าหมุนตามเข็มนั่นเองนะครับ นะครับ พอใส่ตรงร่องปุ๊บนะครับ หมุนขวาครับ นี่ฮะ ปรับทีนิดนะครับ ค่อยๆปรับนะครับ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะตรงนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงครับ กว่ามันจะตรงนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราปรับเวลาตรงนี้นะครับ เราต้องหมุนเข็มยาวให้ตรงกับเวลาจริงด้วยทุกครั้งนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สงสัยเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับนาฬิกาโบราณนะครับ ติดต่อมาที่ AM นาฬิกาโบราณได้นะครับ ทางไลน์ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ